สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จะมีข่าวเรื่อง กฎหมายลูกนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งกันเนี่ยเยอะหน่อย มันก็มีประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาถามกันมาแล้วครับเช่นว่าจะ set zero พรรคการเมืองหรือเปล่า หลังๆก็มีเรื่องว่าจะ set zero สมาชิกพรรคไหม set zero ที่ว่าเนี่ยนะครับสำหรับพรรคการเมืองก็คือ จะมีการยุบทุกพรรคล้างไพ่กันใหม่แล้วให้ตั้งพรรคขึ้นมาสำหรับการเลือกตั้ง set zero สมาชิกนี่เขาก็บอกว่าก็ต้องทวนชื่อกัน พรรคไหนประกาศว่ามีสมาชิกเท่าไหร่ไม่สนทั้งนั้นนะ แต่ต้องให้มายืนยันว่ายังคงเป็นสมาชิกพรรคจะเก็บสตังค์ค่าสมาชิก200 บาทด้วยว่าเข้าไปนั่น set zero สมาชิกพรรคเนี่ยนะครับเท่าที่ดูอาการจากสปท.ซึ่งก็มี ท่านห้อยท่านโหน นั่งกันอยู่ในนั้นอยู่หลายคนเนี่ยนะฮะ ก็ บอกว่าไม่เอาแล้วล่ะเรื่อง set zero สมาชิกแต่ว่าเรื่อง set zero พรรคเนี่ย ก็ยังไม่แน่ชัดลงไปนักว่าจะมีหรือไม่มี ส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าไม่มี เพราะผมไม่เห็นประโยชน์ ทางการเมืองสำหรับฝ่ายผู้มีอำนาจที่จะไป set zero พรรคการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสถานการณ์นี้ที่ฝ่ายผู้มีอำนาจกำลังมั่นใจ ในความชอบธรรมทางการเมือง ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจาก มี ผลการลงประชามติรัฐธรรมนูญ หลังจากมีการจับโผทหารเบ็ดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะมี การแต่งตั้งสนช.เข้าไปใหม่ บวกจากเดิม30เก้าอี้รวมกับที่ขาดอยู่3เก้าอี้ในของเดิมเนี่ยนะครับ33ที่นั่ง ข่าวเขาว่าน่าจะตั้งครบ แล้วเที่ยวนี้ก็จะมีพาเหรดของบรรดาแม่ทัพนายกองขุนทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนเข้าไป ถ้าเป็นตามรายงานข่าวของสื่อมวลชนเนี่ยเขาบอกประมาณ 90% ภาพพวกนี้มันทำให้ผมมองเห็นว่าไม่จำเป็นต้องไป set zero พรรคการเมือง เพราะว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ กระบวนการทั้งหลายเนี่ยกำลัง set hero ขึ้นมา set hero ที่ว่านี่ก็โฟกัสที่ตัวนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับ คือ โพลก็ดี อะไรต่อมีอะไรที่อยู่แวดล้อมในองคาพยพของอำนาจเนี่ย ก็ นำเสนอออกมาในทางเดียวกันว่าประชาชนให้การยอมรับประทับใจมากประชาชนสนับสนุนสูงมาก ประชาชนมั่นใจอยากจะให้อยู่ต่ออยากจะให้ปฏิรูปประเทศไทย นะครับประกอบกับ 2-3 เรื่องที่ผมบอกคือไล่มาตั้งแต่ประชามติเนี่ยนะฮะมันทำให้เห็นภาพของการกระชับอำนาจ ซึ่ง ปรากฏการณ์พวกนี้เนี่ย มันก็ มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะนำพาไปสู่ การเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง เราไม่ต้องไปกล่าวหาไม่ต้องไป พูดอะไรกันให้เสียหายแล้วครับพูดไปตามเนื้อผ้าพูดไปตามข้อเท็จจริงที่เห็นเนี่ย มันก็เห็นภาพเลาๆรางๆว่าอย่างนั้น มีบางคนพยายามอธิบายนะครับว่าเอ๊ะการเป็นนายกคนนอกหลังเลือกตั้งไม่ใช่ง่ายนะ เพราะว่า เอาแค่คณิตศาสตร์การเมืองเนี่ย ก็ปวดหัวแล้ว คือแม้ว่าสว250คนเนี่ยจะโหวตเลือกนายกได้ก็จริงเนี่ยนะฮะ แต่เวลานายกทำงานเนี่ยมันต้องทำงานกับสสแค่500คน เวลาจะโหวตไม่ไว้วางใจโหวตงบประมาณโหวตโน่นโหวตนี่มันอยู่ในสภาสสเท่านั้นนะฮะดังนั้นมีสวไว้250ก็ต้องมีสสมากกว่า250ด้วย ไม่งั้นเนี่ย แม้จะชนะ เลือกตั้งตอนมีสวช่วยโหวตแต่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาซึ่งไม่รอดนะครับยังไงก็ไปไม่ได้ แต่คณิตศาสตร์การเมืองแบบนี้เนี่ยอย่าไปนึกว่าบรรดาทีมยุทธศาสตร์ของฝ่ายผู้มีอำนาจเขามองไม่เห็นนะครับเขาก็มองเห็น ดังนั้นมันต้องย้อนไปดูตั้งแต่วิธีคิดตั้งต้น ที่ใส่สวลากตั้งเข้าไป250แล้วมาบวกคำถามพ่วง ให้โหวตนายกได้เนี่ยนะครับแสดงว่าในฝั่งของสสเนี่ย จะหาให้ได้250คนขึ้นเนี่ย ผมว่าเขาทำการบ้านทางความคิดไว้แล้ว ผมมองอย่างนั้นนะ แล้วไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ บางคนบอกว่า เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์แถลงชัดแล้วว่าไม่เอาร่างรัฐธรรมนูญตอนประชามติไม่เห็นด้วยกับนายกคนนอกถ้าสองพรรคใหญ่นี้เนี่ยนะครับไม่เอานายกคนนอกสักอย่างเนี่ยใครเขาจะมาเป็นได้ พูดเนี่ยก็ต้องรู้นะครับว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไง พรรคเพื่อไทยเขายังยืนนิ่งอยู่ครับ แต่ว่าประชาธิปัตย์ที่ประกาศว่าไม่เอานายกคนนอกไม่เอาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยประกาศโดยคุณอภิสิทธิ์นะครับ แล้วใครแน่ใจมั่งว่าเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ยังได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ สูตรทางการเมืองเนี่ยนะครับถ้าคุณสุเทพแกคว่ำได้ ยึดพรรคประชาธิปัตย์ได้ก็แน่นอนนะครับ คุณสุเทพเนี่ย ก็เชียร์รัฐธรรมนูญเชียร์รัฐบาลชุดนี้สุดลิ่มทิ่มประตูอยู่แล้วก็จะเห็นภาพพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของเครือข่ายคุณสุเทพเนี่ย ไปจับมือกับ ฮีโร่ที่ถูกเซตไว้ แล้วก็สนับสนุนเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคขนาดกลางหรืออาจจะมีพรรคตั้งใหม่นอกเหนือจากพรรคของคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะ ผมว่านั้นไม่ใช่เรื่องยาก ผมว่าฝ่ายผู้มีอำนาจเขาดีดลูกคิดรางแก้วเอาไว้แล้วครับ ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลไง ที่จะต้องไปเซตซีโร่ไปไล่ยุบพรรคการเมืองกันอีก ก็อยากได้นักการเมืองคนไหนกลุ่มไหนเนี่ยนะ เขาแอบคุยแอบสะกิดกันอยู่ จนเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นร่องเห็นรอยนะครับใครไปสะกิดใครใครไปคุยกับใครที่ไหน มันจะเป็นเรื่องความลับอะไรนักหนาครับ ดังนั้นผมคิดว่ากระบวนการเซตฮีโร่ พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เอาฮีโร่ที่เซตไว้นั่นแหละครับจะเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งไม่ต้องลงเลือกตั้งแล้วครับนายกคนนอกเขาเปิดช่องเอาไว้ให้แล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะ ผมว่าคิดง่ายๆไม่ได้นะ เพราะสิ่งที่กำลังคิดสิ่งที่กำลังทำเนี่ย มันขัดหลักการประชาธิปไตยเมื่อมันขัดหลักการประชาธิปไตยเนี่ย ก็เท่ากับว่ามันสวนทาง กับกระแสหลักของโลก และพูดให้ชัดไปเลยครับสวนทางกับกระแสหลักของสังคมไทยด้วยคือแม้ว่าสังคมไทยเนี่ยนะฮะ จะ มีพัฒนาการทางการเมืองที่กระท่อนกระแท่น มีพัฒนาการเรื่องประชาธิปไตยที่เต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคเนี่ยแต่ผมยังเชื่อว่ากระแสหลักก็ไหลไปทางนั้นนะครับมันไม่ไปทางอื่น เพราะการไปทำอะไรที่ไปฝืนมากๆโดยใช้อำนาจไปกดทับเอาไว้เนี่ยก็ไม่แน่ว่า จะทำได้หรือถ้าทำได้เนี่ย จะ การรักษาเสถียรภาพทางการเมืองในวันที่ไม่ได้ถืออำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบมาตรา 44 นี่ สำคัญมากนะครับ แล้วก็บรรยากาศทางการเมืองเมื่อมีสภาจากการเลือกตั้ง แน่นอนว่ามันคงไม่ง่ายไม่หมู เหมือนที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ คือปัจจุบันนี้มีสนช 220 จะบวกเข้าไปเพิ่มเต็ม 250 ก็ไม่มีปัญหาพรึบพรับ ยิ่งใส่บรรดาแม่ทัพนายกองเข้าไปก็ตามใจแป๊ะกันอยู่แล้ว มันไม่มีกระบวนการตรวจสอบมันไม่มีโจทย์ยากๆให้กับฝ่ายบริหาร แต่พอสถานการณ์มัน เป็นสภาเลือกตั้งเนี่ย ผมว่าก็น่าดูชมแต่เอาละ นี่คือสิ่งที่เรานั่งมองจากจุดที่เรามองเห็นนะครับแต่คนที่เขากำลังเล่นเกมนี้ เขาอาจจะเห็นมากกว่าที่ผมพูดก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับ มันไม่มีความลับหรอกวันหนึ่งประชาชนก็จะได้เห็นว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ ผมเขียนหัวข้อบอกว่า นอกจากว่าเขากำลังเซตฮีโร่กันแล้วนะครับผมคิดว่าประชาธิปไตยไทยเนี่ย คงต้องเซตซีมาด้วย ซีมาที่เอาไว้ทาโรคผิวหนังนั่นแหละครับ เพราะผมเห็นว่าภายใต้กติกาแบบนี้ภายใต้แบบแปลนอย่างนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าประชาธิปไตยได้ เรามีร่างรัฐธรรมนูญที่เนื้อหามันไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะแล้วจะบังคับใช้ แล้วเราก็จะมีกระบวนการ ในการกำหนดยุทธศาสตร์ของประเทศเราก็จะมีอะไรต่างๆนานาอีกมากมาย ที่คอยทำให้ สภาที่มาจากการเลือกตั้งหรือแม้กระทั่งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่สามารถขับเคลื่อนโดยอิสระคล่องตัวได้ก็เท่ากับว่า อำนาจอธิปไตยของประชาชนเนี่ยถูกลดทอน ถูกลิดรอนลงไป เราสร้างประชาธิปไตยภายใต้องค์ประกอบหรือสิ่งแวดล้อมแบบนี้ไม่ได้ละครับ ทีนี้เวลาท่านผู้มีอำนาจท่านพูดกันเนี่ย ท่านก็บอกว่า เนี่ยก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน5 ปี ยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีนี่ก็เพื่อเราจะปฏิรูปไปสู่ประชาธิปไตยที่ยั่งยืนมันจะยั่งยืนได้ยังไงในเมื่อกติกามันไม่ใช่ตั้งแต่แรก รัฐธรรมนูญฉบับนี้ บอกว่าจะเอามาใช้สร้างประชาธิปไตยเนี่ยใครเชื่อก็เชื่อเถอะครับแต่ผมเรียนตรงๆว่าผมไม่เชื่อ มันเหมือนกับว่าเรากำลังบอกว่าเรากำลังจะทำให้บอลไทยไปบอลโลก แต่เราออกกฎกติกามวยไทย แล้วก็มาให้ทีมบอลไทยเนี่ยเล่นตามนั้นมันเป็นบอลโลกไม่ได้หรอครับ เพราะกติกามันไม่ใช่ ผมก็เลยอธิบายว่า หลังจากมีการเลือกตั้ง ซึ่งส่วนตัวขณะนี้ผมเชื่อนะฮะ ว่าการเลือกตั้งไม่เกินปี 60 หรอกเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะฮะทางฝ่ายผู้มีอำนาจเขากำลังมั่นใจเมื่อมั่นใจเนี่ย เขาคงอยากเลือกตั้งเร็วๆดีไม่ดีเนี่ยนะครับการเลือกตั้งอาจจะมาเร็วกว่าปลายปี 60 ด้วยซ้ำไป เพราะว่าตอนนี้อะไรอะไรมันดูหอมหวานไปหมดเนี่ยนะครับมันดู smooth ละมุนละไมอ่ะ จังหวะนี้ เป็นจังหวะที่ อาจจะคิดเข้าฮอสได้ แล้วเราก็จะอธิบายว่าเรามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งเรามีรัฐธรรมนูญแล้วนั่นหมายความว่าเรากำลังเดินหน้าสู่ประชาธิปไตย ทั้งที่แท้จริงเนี่ยนะครับประชาธิปไตยแบบนั้นมันเป็นประชาธิปไตยที่เป็นโรคผิวหนังอะ ความหมายก็คือว่าเป็นประชาธิปไตยที่ใครต่อใครเขาเห็นแต่ไกลว่ามันมีปัญหาเหมือนคนเป็นโรคผิวหนังนั่นแหละครับ มันก็เลยต้องเตรียมเซตซีมา ต้องรักษาโรคผิวหนังของประชาธิปไตยแหละครับ และผมก็ไม่รู้ด้วยนะ ว่าจะต้องใช้เวลารักษาเยียวยากันเท่าไหร่ แต่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ มัน เหน็ดเหนื่อยท้อแท้โดยเฉพาะท้อถอยไม่ได้เลยสำหรับภารกิจนี้ ในทุกชาติทุกสังคมนะครับ ภารกิจในการสถาปนาการปกครองที่อำนาจอธิปไตยของประชาชนเป็นอำนาจสูงสุดเนี่ย มันเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคทั้งสิ้นนะครับ ผมย้ำอีกทีนะ ว่าขบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทยแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานแต่ว่ามันก็ได้เดินหน้ามาเรื่อยๆล่ะ แล้วมันไม่มีอะไรที่สำเร็จได้โดยง่าย ไอ้ที่เวลาเรานั่งอึดอัดกับตัวเองอึดอัดกับสถานการณ์แล้วเราบอกว่าดูสิประเทศโน้นประเทศนี้ประเทศนั้นเขาก็เป็นประชาธิปไตยกัน ฝั่งบ้านเราเนี่ยเราเดินกันอยู่แบบนี้จะเป็นไปได้ยังไง เราพูดถึงเขาณวันที่เขาอยู่ตรงเส้นชัยแล้วไงครับแต่เราเนี่ยอยู่ระหว่างเส้นทาง มันต่างกัน คนไปยืนอยู่ตรงเส้นชัยแล้วเนี่ยอธิบายยังไงก็หล่อฮะ แต่ระหว่างเส้นทางที่กำลังล้มลุกคลุกคลานเนี่ย มันต้องมุ่งมั่น มันต้องอดทนและต้องเชื่อมั่นด้วย ว่าทำได้ เหมือนกับที่บรรดาผู้มีอำนาจท่านกำลังเชื่อมั่นกันไงครับว่า ท่านสามารถจะใช้อำนาจท่านสามารถจะใช้สรรพกำลังทั้งหลายเนี่ย สร้าง สิ่งแวดล้อมทางการเมือง สร้างระบบทางการเมือง ให้เป็นเหมือนอย่างที่ท่านต้องการได้ ประชาธิปไตยกับเผด็จการเนี่ยมันหันหน้ากันคนละทางสร้างดาวกันคนละดวงอยู่แล้วล่ะครับ แล้วถึงสุดทางเนี่ยสังคมไทยมันก็มีคำตอบสุดท้าย ว่าจะเอายังไงกันแน่ ถูกแล้วครับว่า ร่างรัฐธรรมนูญนี้ผ่านเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอ้โหเราต้องถอยหลังไปตั้งหลักกันอีกไกล แต่เราก็เดินกันมาไกลมากแล้วนี่ครับ ดังนั้นใครจะพยายามฉุดลากดึงให้ถอยหลังไปบ้าง มันก็เป็นหน้าที่ ที่เราต้องเดินหน้ากันต่อไป ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ส่วนข่าวเรื่องกกต.เขาเสนอร่างกฎหมายลูก จะเพิ่มอำนาจเพิ่มดาบในมือกันเยอะแยะนะฮะจากเดิมมีใบเหลืองใบแดงนี่จะมีใบส้มใบดำหรือจะมีอีกกี่ใบก็ตามเนี่ย ขอให้เขาว่ากันไปเถอะครับ ให้พิจารณากันมา เพราะว่า เมื่อตัวกฎหมายแม่คือรัฐธรรมนูญเป็นสักขนาดนั้นแล้วเนี่ยนะ ตัวกฎหมายลูกเนี่ย มันก็คงจะทำให้ขี้เหร่ไปกว่าไม่ได้หรอกมันก็อยู่ในกรอบนั้นแหละ จะมีใบอะไรสักกี่ใบ ผมว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะ ประเด็นก็คือ ตัวกกต.เนี่ย พร้อม และมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเป็นกลาง อย่างตรงไปตรงมา ให้ได้รับความเชื่อมั่นหรือเปล่าผมว่าประเด็นอยู่ตรงนั้น จะมีกี่ใบกี่ใบแต่ถ้าคุณสมชัยแกยังเอียงเหมือนหอเอ็นพิซซ่าอยู่เนี่ยนะ ก็จบข่าวอะครับ นี่ดีนะ ที่รีบจบเรื่องแย่งเก้าอี้ประธานกันนะมันเลยยังพอดูได้ แต่ว่า ถึงสุดท้ายเนี่ยนะครับ ตัวเนื้อหาสาระของกฎหมายลูกเนี่ยก็ต้องรอดูอีกนะกรท.เขาจะต้องพิจารณาอีกเขาจะเสนอออกมายังไงแต่ถ้าดูทิศทางเนี่ยก็เหมือนกับว่า แต่ละคนแต่ละหน่วย ที่มีส่วนในการร่างกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็พยายามจะขยายอำนาจของตัวเอง พยายามที่จะเพิ่มอาวุธเพิ่มดาบเพิ่มเครื่องมือให้กับตัวเองในการที่จะใช้อำนาจโดยอ้างว่า ถ้ามีสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย การปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งที่ ผมว่า แค่บทบัญญัติเดิมเนี่ยนะครับ แล้วกกต.ทำหน้าที่ได้ ให้มันประสบความสำเร็จให้มันสมเกียรติยศศักดิ์ศรีเนี่ย ผมว่าการจัดการเลือกตั้งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ส่วน การประกาศเปิดไฟไล่โกง ของรัฐบาล ใครๆก็เห็นด้วยทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่มีอะไรขัดข้องอ่ะ เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเป็นภัยร้ายของประเทศก็ต้องจัดการนะครับจะปราบปรามจะอะไรกันยังไงก็ ว่ากันไปแล้วครับ แต่ว่า ผมแล้วก็สงสัยในหัวใจอยู่ว่าเปิดไฟไล่โกงที่พูดกันเนี่ยนะ เอ๊ะมันหมายถึง กับทุกหน่วยงานเลยหรือเปล่า นี่พูดกันตรงๆนะครับ คือผมเห็นเขามีแต่ไปตรวจโกงหน่วยงานโน้นนั่นนี่ของฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วครับทั้งการเมืองส่วนกลางการเมืองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ละเอียดยิบ แต่ก็แปลกนะ อะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ไม่ค่อยยักจะมีข่าวกระบวนการตรวจสอบ ก็ บริสุทธิ์กันซัดอีลุยชุยแฉกเช่น โครงการราชภัฏนี่นะครับปปช.เขาโหวต90เลย บริสุทธิ์ ใสปิ้ง แล้วโครงการที่องค์การทหารผ่านศึกไปเที่ยวขุดลอกคูคลองเนี่ย อันนี้ชัดมากนะครับอื้ออึงกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะ ก็ไม่เห็นข่าวคราวอะไร รถประทานโทษนะเรือเหาะที่3จังหวัดภาคใต้ รถหุ้มเกราะ ที่มันมีปัญหากันมาเนี่ยนะ ก็ไม่เห็นว่าจะถูกหยิบ เอามา ส่องไฟแต่อย่างใดคืออย่าไปคิดว่าผมเอาเรื่องเก่ามาพูดนะครับ ท่านต้องทราบนะครับว่าบรรดาข้าราชการที่โดนมาตรา 44 แขวนไป 6-7 ชุดนั่น หลายคนเรื่องเป็น10 ปีแล้วนะครับ นั้นเรื่องเก่าเรื่องใหม่แต่ถ้าโกงเนี่ยมันก็ยังโกงอยู่นั่นนะครับ ก็แปลกใจตรงนี้ คือเปิดไฟไล่โกงนะดีแต่ว่าเปิดสว่างทุกดวงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคือผมเป็นห่วงว่า เปิดไฟไล่โกงทุกดวงเลยนะครับแล้วไปปิดไฟบางดวง ไม่ให้ใครเขามองเห็นเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ ขาดเรื่องของความโปร่งใสขาดเรื่องของความมั่นใจของประชาชนไปนิดหนึ่งไหมครับ ก็ตั้งเป็นคำถามเอาไว้ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือกับการปราบโกงปราบทุจริตคอร์รัปชันอีกผมเนี่ยสนับสนุนนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเห็นความตรงไปตรงมา ผมอยากจะเห็นความทั่วถึง อยากเห็นความชัดเจน ในเรื่องพวกนี้ สุดท้ายนะครับ ก็ ต้อง เรียนทุกท่านนะฮะว่า บรรยากาศทางการเมืองเวลานี้เนี่ย มันดูเหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเดินง่าย มันดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง ของฝ่ายผู้มีอำนาจที่เขาจัดวางโรดแมปเอาไว้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 เป็นสเต็ปไปเลยนี่นะครับ ผมก็ว่าใช่อะ แต่ว่า ไอ้ความมีเสถียรภาพทางการเมือง หรือการเดินตามโรดแมปทางการเมืองเนี่ยนะครับ มันจะไปชี้ว่า ถ้าณวันนี้มันดูนิ่งดูเนียบ วันต่อๆไปก็จะเนียบเรียบร้อยยิ่งกว่าเนี่ย ไปชี้ไม่ได้อย่างนั้นจริงๆนะครับตราบเท่าที่ ประชาชนยังไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ตราบเท่าที่ประชาชนยังไม่ได้ใช้อำนาจอธิปไตยของตัวเองกำหนดอนาคตและกำหนดทิศทางทางการเมือง มันไปมั่นใจอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่ประชาชนเนี่ยได้แสดงตัวในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยแล้ว เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่ สนามมันเปิดกว้าง ให้กับประชาชนมากกว่านี้เนี่ย ผมว่าจะได้เห็นของจริงแล้วครับว่า อะไรคืออะไร ฮีโร่ที่เซตไว้เนี่ยนะครับจริงๆโอ้โหถ้ามีกระแสมีคะแนนนิยมมีอะไรต่อมีอะไรมากมายขนาดนั้นผมว่าก็ลงเลือกตั้งเสียจบเลยนะครับนี่ผมนี่ไม่ขัดข้องเลยนะ บรรดาแม่ทัพนายกองนายทหารใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะครับท่านจะลงเลือกตั้งกันเนี่ยเชิญเลยฮะ ต้องกวักมือเชียร์กันเลยอะ แต่ว่าถ้า ไม่ใช่วิธีนี้แล้วไปซิกแซกกันเนี่ยถามผมคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องถามประชาชนทั้งประเทศ ว่าเอาอยัางไง เอาละครับคงจะทักทายสนทนากันเท่านี้ก่อน ต้องไปหาซื้อซีมามาเตรียมไว้ ใครจะเซต ฮีโร่ ใครจะเซตซีโร่ก็เซตไปนะครับ แต่ผมเนี่ย จะไปเซตซีมา เตรียมรักษาโรคผิวหนังของระบอบประชาธิปไตย ต้องรักษาให้หายครับต้องทำให้ได้ ผมว่าทางเดียวแหละครับที่จะทำให้ ประเทศไทยมันเดินหน้าไปอย่างมีอนาคตแล้วเป็นอนาคตของคนทุกคน ก็คือ วิถีทางประชาธิปไตย ขอบคุณครับสวัสดีครับ